สวัสดีอีกเช่นเคยครับ เราไปช้อนปลาตะวันออกกันครับคราวนี้ ตะวันออกอีกแล้วครับผมเคยบอกนะครับว่าผมอ่ะ ชอบแก้มแดงมากเลย อันดับหนึ่งเลย แต่หลายคลิปผ่านมาไม่มีแก้มแดงเลยครับ <laughs> มีมหาชัยยาวเลยตะวันออกก็ตะวันออกยาวเลยแก้มแดงยังไม่โผล่เลยครับ เออ รอชมหน่อยครับรอชมหน่อยแก้มแดง ช้าหน่อย ตามดูกันครับตามดูกันครับ เอาละครับเรามาถึงแหล่งแล้วครับ วันนี้พาแน่สวัสดีครับมาด้วยครับอุปกรณ์ เตรียมพร้อมครับวันนี้
ครับน้ำหมักมาเอง
พอดี อ๋อ เราขออนุญาตเจ้าของที่เขานะครับเราจะมาช้อนปลากัด ตะวันออกหน้าดำกันนะครับ อืม โอ้ผมต้องเนี่ยมามาช้อนเนี่ยเราต้องเตรียมน้ำหมักมาทุกครั้งนะครับปลาตะวันออก ไม่งั้นเอาน้ำของมันใส่ไปนี้ตายอย่างเดียวเลยครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ช้อนนะครับ ก็คือปุ้งกี่นั่นเอง <sighs> มากันสองคนวันนี้
อันนี้คืออุปกรณ์กันแดด
ฮะ
อุปกรณ์กันแดด
อ๋อ น้ำท่อมน้ำท่อม
กันแดดกันแดด
เอาละครับเราพร้อมแล้วสำหรับชุดลุยของเรา อ้าว ตอนนี้ สำหรับคนที่อยากได้ปลานะครับ แหล่งนี้ไม่มีแจกครับแหล่งนี้ไม่มีแจก แต่อาจจะมีแบ่งขายในราคาไม่แพงครับ ก็เดี๋ยวค่อยดูกันก่อนว่ามันได้หรือเปล่าเหอะ ถ้าได้อาจจะมีแบ่งแต่ถ้ามันไม่ได้นะเห็นเห็นว่าน้ำมันสูงเหลือเกิน เดี๋ยวผมลองดูก่อน
นี่มันเดินได้ดิ
ได้ได้ได้
คุณเคยเดินไหม
เคย
ได้ไหมเดินกลาง
ก็ได้อยู่แต่เมื่อก่อนน้ำมันไม่สูงแค่นี้อ่ะ วันนี้น้ำเยอะมากเลยเลยลองดูก่อนว่าทีมได้ไหม
ยังครับยัง
เอาเอามาลองดูกันไป
น่าจะอยู่ขอบมั้ง
น่าจะอยู่ขอบ ถ่ายหน่อย ถ่ายหน่อย
ตรงกลางนี่ไม่ค่อยอยู่หรอก
เดี๋ยวต้องแสดงฝีมือเอง
ไปตรงขอบดีกว่า
เฮ้ย
ใช่ไหม
ไม่เหมือนนะ
ใช่ไหม
ไม่เหมือนหม้อนะแต่ดู
แต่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 ที่รู้ๆอายุเยอะแหละพวกใจน้ำนี่ยักษ์แล้วนะ
ไม่รู้ผม เออ หางขาดแต่ท้ายน้ำมันใหญ่หยดแดงมันใหญ่เห็นป่ะ
แต่แต่ตะเกียบลายเอ้ยกระโดงลายดีเอาไว้ดูกัน
เออ
ต้องเอาไปขึ้นเบียมดู
คราวนี้เดี๋ยวผมจะช้อนจริงๆจังๆแล้วนะครับ มาดูกันว่าได้กี่ตัว อ่ามาดูปลาเข้าตะกร้านี่นี่นี่ อือหือ ใช่ไหมโอ้โหดูวงหางแดง ชัดไหมชัดไหม อืม หน้าดำตะวันออก จะเป็นอย่างนี้ ไอ้นี่ปลาดุกครับไม่ใช่หน้าดำปลาดุกตัวดำ เดี๋ยวใส่แก้วใส่แก้ว ใส่แถวตอนนี้เลยมันจะพองไหม ก็คงทิ้งไว้อีกแป๊บนึงครับ ยังไม่ให้พองตอนนี้หรอกมันคงยังไม่พอง เฮ้ยตัวนี้นี่ โอ้โห อ้าว ได้แล้วครับได้แล้ว เฮ้ยมันแปลกๆนะ อืมได้แล้วได้ ดูครับ มัน ออกเขียวนะ อันนี้น่าจะนี่ครับ เราใส่แก้วไปแล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า นานไหมก็จะพองวันนี้ มีเวลาหลายชั่วโมงอยู่เอาละครับมาแป๊บเดียวครับประมาณครึ่งชั่วโมงพองแล้วตัวนี้ ดูกันดิ ช้อนสดสดช้อนสดสดครับ แม่ไม่กลัวกล้องเลยเฮ้ย อืม เละผมพองแล้วมาดูกัน
ช้อนปุ๊บของปั๊บ
เออช้อนปุ๊บพองปั๊บไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
เลือดหม้อแปดสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs>
ได้ได้ตะวันออกลง
ไหนไหนดูดิ
นี่แม่งสวย
เออ
เก็บยังครับ
มันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่ใช่อยู่ครับ
มันถูกต้องใช่ไหม
ถูกถูก
ไม่ใช่หม้อนะ
ไม่ไม่ไม่
<laughs> ทำไมตัวมันใหญ่วะ อือหือ
มาอีกแล้ว
เฮ้ย ไปแย่งเขาหน่อยละ
มาเลยลงมาเลยมาเลย
เข้ามาแย่งกันหน่อยละ
มาแย่งกันครับ
ขี้อิจฉาผมอะ
มาสนุกกันครับ
มาดูปลาเข้าตะกร้ากันครับ
สองมือหมูขอ
อ้าวได้แล้วได้แล้ว เออมันต้องตัวอย่างนี้สิวะ เออ ไหนไหน อ้าว ช้อนปลาวอดได้ครับปลาวอด ไหนไหนดูดิ โอ้ยนี่เข้มขนาดนี้ปลาวอด ปลาก่อวอดสวยมากสีมันต้องเข้มครับ
ตะเกียบแดง
นี่คือความพร้อมของปลา
มาจริงๆครับ แต่สีไม่เหมือนกันนะ
เอามาดูปลาเข้าตะกร้า
ลง
เออ
สีไม่เหมือนกันนะ
อุ้ย นี่เนี่ยนี่วงแดง
ไม่รู้แต่ว่าผมว่าสีไม่เหมือนกันนะฝั่งโน้นนะ
ใช่ ผมถึงถามไงมันมันใช่เหรอ
ลุงหาบอร์ดได้เลยนะเนี่ย
มันจะได้ช้าสุด ช้อนช้อนช้อนไปเลยง่าย หาวอร์ดนี่ หมดเวลา มาดูปลาเข้าตะกร้าครับ นี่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 เข้าแล้วเข้าแล้ว โอ้ย
มีบอร์ดหนึ่งอ่ะ
เอาเลยทีมผม เพียบเลยอ่ะเยอะจริง ดูปลาเข้าตะกร้ากันครับ
ลุงถ้าเจอบอร์ดถ่ายรูปส่งให้ผมหน่อยผมอยากได้บอร์ด
เออ อุ้ยคัดตายเลยอย่างเงี้ยไปคัดตายเลยเนี่ย เยอะเกิน
เดี๋ยวผมหาบอร์ดไปให้ลุงถ่ายรูปไว้ให้ก่อน
ไหนวอร์ดครับ มองเห็นชัดได้ไงวะผมอ๋อนี่ไงนี่ดูดูวอร์ดครับ อ่ะลองช้อนดิลองช้อนดิต้องดักไกลๆถ่ายรูปเหรอ
ลงถ่ายถ่ายรูปเลยไหม หรือมันต้อง
ให้มันออกไป อ่ะผมไล่ฝั่งนี้
โอ้ได้ไม่ลง
ดันดันเข้าไป ปลาวอดครับปลาวอด ยังอยู่ไหม มาดูกัน ยังอยู่ครับปลาวอด เอาหายไหนวะ
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง
อ่านี่ครับปลาวอด เกล็ดเขียวจริงๆเนาะตะวันออกนี่เกล็ดเขียวมากเลย มาเล่นปลาวอดกัน
นี่นี่นี่
โอ้ยนี่ครับปลาวอด
โอเคโอเคโอเคโอ้ยโอ้ย ผมว่าใช่อยู่นะ
ดูดิดูไหน เหรอ
เนี่ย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 มาดู เนี่ยต้องเอาใส่มือเนี่ยดูน่ะน่ะน่ะเห็นไหม
เออ
โดดอ่ะ โดดนะ ใจเย็น น่ะ ได้ น้ำสวยเนาะ
เออน้ำสวยเหมือนน้ำหมักกัน
ใช่ เดี๋ยวนะ ไปตัดเอานะ
ดูวงหางเลย สนใจตรงวงหางมากกว่า นี่ไง
ได้อยู่
ได้อยู่อีกอ่ะมัน
แต่แต่ตรงนี้ไม่ค่อยวงตัวเนี้ย
เออสิ
มันก็แล้วแต่ตัวแหละ
อืม
เนี่ย
เอาสิไหน
เนี่ยถ่ายก่อนไหม ถ่ายดูไหม
ไหน
น่ะ
อ๋อนี่ไงวอร์ดครับวอร์ด
ถูกแล้วครับ
อ๋อ ไล่ออกมา
เข้าแล้วนะ
ดูปลาเข้าตะกร้ากันครับ โอ้ยนี่ตัวอย่างเงี้ยกำลังสวย แต่มันไม่เลียว
เดี๋ยวอยู่ ไง
อืม นี่ไง เออนี่เราอย่างนี้ครับเล็กดีรสโต เออ เอามาสักเพียบเลย มามา เข้ามา อืม ไม่ใช่เหรอทีม ผมว่ายังไงก็ไม่ใช่ ผมว่ายังไงก็ไม่ใช่
ตัวผู้
ดูวงหางเลย
นะ ถ่ายยากเหลือเกิน ยังไง
อ่าพอมีติ่งลงอยู่หน่อย
มีอยู่นะ เนี่ยเห็นไหม
เออ ต้องไปรอหนูพองด้วย
หยดมันก็มีอยู่แต่น่าจะเป็นปลายหอกหรือเปล่า
เออ เรามาดูกันเรามาดูกัน นี่นะ โอ้โหเป็นร้อยเป็นร้อย ตัวไม่โตนะปลาตะวันออกจริงๆตัวไม่โตตัวเล็กครับ โอ้ นี่ครับนี่คือปลาแหล่งที่เราช้อนกันมานะครับเรามาดูปลากัน ผมพยายามคัดตัวที่หางไม่ขาดนี่คือช้อนมาแล้ว อ่าเอามาพองดูนะครับยังไม่ได้หมักไม่ได้ฟอร์มครับ มีมีบางตัวที่ช้อนมาแล้วหางไม่ขาดครีบไม่ขาดเครื่องไม่ขาด แต่ส่วนใหญ่จะมีน้อยครับนอกนั้นขาดเละเทะหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนพี่คือว่า
อืม ว้า ไม่ชัดเลยเว้ย
ลองเบียร์เบลเยียมสักครั้ง มันไม่ธรรมดาเลย เบียร์เบลเยียมเลย เขารปภ เดี๋ยวเขาก็มารับ จอห์นนี่ไอ้น้อง